ประโยชน์ของไส้เดือน ที่มีต่อเกษตรกร ชาวสวนทุเรียน และเพื่อนๆเกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดอื่นๆ ก่อนที่เราจะรู้เรื่องประโยชน์ของไส้เดือนเนาะ เรามา ดูกันว่าไส้เดือนเนี่ยมันมีกี่ชนิด ไส้เดือนที่มีโทษก็มีนะครับ ไส้เดือนเนี่ยแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆก็คือไส้เดือนดิน ตัวแบบนี้คือไส้เดือนดินนะครับ ไส้เดือนดิน มีทั้งตัวสีเทาแล้วก็ตัวสีแดงเป็นไส้เดือนดิน แล้วผมจะอธิบายเรื่องไส้เดือนดินอีกที เรามาว่ากันด้วยไส้เดือนฝอย ไส้เดือนฝอยนี้มีทั้งตัวที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นโทษ ไส้เดือนฝอยนี่ตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กขนาดประมาณ มิลสองมิลไม่ถึงครึ่งเซนนะครับ จัดอยู่ใน ประเภทเดียวกันกับ พยาธิตัวกลมนะครับ พยาธิเส้นด้าย ตัวเล็กๆเหมือนเส้นด้ายหัวแหลมๆครับ ไส้เดือนดินเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นอันตราย ต่อ ต้นทุเรียนหรือว่าพืช ทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอย่างมากยังไง นี่นะครับตัวเล็กๆแบบนี้ครับ ดู รากของพืชที่ได้รับผลกระทบจากไส้เดือนฝอยนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ บางทีเราก็ไม่เห็นหรอกตัวเหมือนพยาธิเลยครับ เหมือนตัวเล็กเหมือนเส้นด้าย ตัวเล็กๆเหมือนเส้นด้ายหัวแหลมๆเหมือนตัวพยาธิเลย เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันกับพยาธิตัวกลมแหละครับ ลักษณะการ เข้าทำลาย ต้นไม้ของเรานะครับ ไอ้ปากแหลมๆของเขาอ่ะจะเจาะลงไปในราก ต้นไม้ของเรา แล้วก็ปล่อยสารเคมีบางอย่างออกมานะครับ เพื่อให้รากนั้น มันนิ่มแล้วก็ดูดกินครับ ดูดกินทั้งตัวรากแล้วก็ดูดกินทั้ง สารอาหารในรากพืชต่างๆ สังเกตง่ายครับ พืชที่โดน ไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับ รากจะมีปมครับ แบบนี้เลยครับ รากจะเป็นปมครับ ก็คือโดนเจาะแล้วก็ดูดนะครับ โดนเจาะโดนปากแหลมๆของไส้เดือนดูดนะครับ บ้างก็ว่าไส้เดือนฝอยมีประโยชน์นะครับ บางชนิด ไปดูกันประโยชน์ของไส้เดือนฝอยก่อนนะครับ ไส้เดือนฝอยตัวแบบนี้แหละครับ ตัวเหมือนพยาธิปากแหลมๆนะครับ เขาเขียนไว้นี่ <laughs> ลำตัวความยาว ประมาณหนึ่งมิล มีไส้เดือนที่ ฝอยที่มีประโยชน์นะครับ ตัวหนึ่งก็คือเขาจะเข้าไป ในสัตว์นะครับ สัตว์ที่อยู่ในดินหรือว่าหนอนหรือสิ่งต่างๆนะครับ แบบนี้เลย ก็เหมือนกับพยาธิที่เข้าไปในร่างกายคนนั่นแหละครับ เขาจะทำลายกินและก็ชอนชัยทำลายระบบ หายใจทำลายรูทวารต่างๆ ผนังลำตัวเจาะทะลุทุกอย่างนะครับ เหมือนกันเลยกับพยาธิ เส้นด้าย พยาธิตัวกลม อยู่ใน อยู่ในตัวของเราเนาะครับ เวลาทำสวน อย่าลืมนะครับ รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ พยาธิเหล่านี้สามารถเข้าสู่ตัวเราได้เหมือนกันนะครับ วงจรชีวิตต่างๆนะครับ ที่มีตัวหนอนนะครับ แล้วก็มีพยาธิเข้าไป พยาธิก็จะไปเจริญเติบโตข้างใน แล้วก็ดูดกิน แล้วก็ออกมา ตามนี้เลยครับ นี่ครับ รูป แมลงต่างๆ ที่โดนพยาธิเข้า ทำลายนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของไส้เดือนดินของเรานะครับ ไส้เดือนดินมีอยู่สองประเภทนะครับ ไส้เดือนดินมีไส้เดือนดินสีเทา ไส้เดือนดินสีเทาเนี่ยเขาจะอยู่ลึกมากนะครับ ลึก ลึกลงจะไปจากผิวดิน ประโยชน์ของเขาก็คือ มันมีรูนะครับ มีโพรง ที่ไส้เดือนเจาะ มันทำให้อากาศลงไปถึงข้างล่างได้นะครับ ลงไปถึงรากพืชข้างล่างได้อย่างสะดวกนะครับ ส่วนไส้เดือนตัวแดงๆเนี่ยครับ ตัวนี้คือประโยชน์ เยอะที่สุดแล้วครับ ตัวแดงๆม่วงๆเนี่ยครับ อยู่ที่ผิวดินนะครับ มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ สมัยเด็กๆผมก็เคยไปใส่เบ็ด เออ ไปใส่เบ็ด แล้วเวลาเราจะไปหาไส้เดือนเนาะ เป็นเหยื่อของ ไปใส่เบ็ด ไปเอาไส้เดือนไปใส่เบ็ด วิธีดูง่ายๆนะครับ ว่าเราจะขุดตรงไหนเนาะ ก็ดูที่ดินแหละครับ ดินตรงไหนที่มันนิ่มๆร่วนๆนะครับ เป็นร่วนๆ เป็น เป็นแบบนี้เลยครับ ดินที่ไส้เดือนอยู่มันจะเป็นร่วนๆแบบนี้เลยครับ ขุดตรงนั้นแหละครับ เจอแน่นอน ดินแข็งๆนี่กดไปเถอะ ไม่เจอครับ ไม่มี นอกจากทำให้ดินร่วนแล้วนะครับ ทำให้ดินร่วนแล้ว เขายังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสามารถปรับ ปรับค่า พี เอช ในดินได้นะครับ ตัวไส้เดือนเนี่ยเขาไม่ชอบในดินที่เป็นกรด เขาไม่ชอบดินเป็นกรด สังเกตได้นะครับว่าถ้าดินที่ไม่มีไส้เดือนนะ ก็มีโอกาสที่ ไฟท็อปจะลงสวนทุเรียนเราเหมือนกันนะครับ ถ้ามีทุเรียนอยู่ในใต้ต้นทุเรียนเราเยอะนะครับ เอ่อ มีไส้เดือนอยู่ที่โคนต้นทุเรียนเราเยอะนะครับ เราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวไส้เดือนนี้ไปเลี้ยงในดินนะครับ ในดินที่มี ความเป็นกรดนะครับ เขาสามารถกินดินเหล่านั้น แล้วก็ เป็นมูลของเขาเป็นขี้ของเขานะครับ ที่ออกมาเนี่ย ค่า พี เอช ในดินจะเปลี่ยนพร้อมกับ สารอาหารต่างๆมากมายนะครับ ผมจะไปดูพาไปดูกันโดยละเอียดว่า ไส้เดือนดิน เขามีระบบยังไงเขามีประโยชน์กับต้นพืชต้นทุเรียนของเรายังไงปะ โอเคเนี่ยครับ ไส้เดือนดิน อ๋อมีประโยชน์มากสำหรับระบบนิเวศนะครับ เขาบอกว่าไส้เดือนดินเนี่ยนะครับก็จะกิน ดินต่างๆนอกจากทำพรวนดินให้เป็นเป็นโพรงเป็นดินนุ่มๆนะครับ อ่าแล้วก็ย่อยสลายดินต่างๆที่แข็งที่เป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไส้เดือนดินไปเลี้ยงในดินเหนียวนะครับดินเขาจะร่วนขึ้นนะครับ ดินจะร่วนขึ้นแล้วก็ รากพืชสามารถเดินได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไส้เดือนดินไปเลี้ยงในดินทรายนะครับจากดินทรายที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ว่าความสามารถในการอุ้มปุ๋ยของเขาน้อยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไส้เดือนดิน ไปเลี้ยงในดินทรายนะครับจะทำให้ดินเหล่านั้นนะครับสามารถ อุ้มธาตุอาหารได้เยอะขึ้นครับ คราวนี้มาดูกันว่า ในระบบทางเดิน ลำไส้ของไส้เดือนนั่นแหละครับประโยชน์ของเขาคือเวลาเขากินดินเข้าไปแล้วเขาจะขี้ออกมานะครับในลำไส้ของ ไส้เดือนนั้นน่ะเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ ที่มีประโยชน์มีอยู่สี่กลุ่มนะครับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เหล่านั้นมีอยู่สี่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงสังเคราะห์ไนโตรเจนกรดอะมิโนน้ำตาลวิตามิน และธาตุอาหาร ให้กับ ต้นพืชของเรานะครับ เรื่องไนโตรเจนนะครับผมพูดนิดนึงนะครับเรื่องไนโตรเจน ไนโตรเจนนี่ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศอยู่ในน้ำหรืออยู่ในดินก็แล้วแต่นะครับ พืชไม่สามารถ นำไนโตรเจนเหล่านั้นนะครับ มา เป็นธาตุอาหารให้กับตัวเองได้นะครับ นอกจากโดนตรึงนะครับภาษาอังกฤษเขาว่า fix เรียกว่า fix ก็แปลมาเป็นไทยว่าโดนตรึงครับ ตรึงคือการ การเอาไนโตรเจนในอากาศหรือในดินในน้ำนั้นน่ะออกมามาตรึงมาให้เป็น ธาตุอาหารกับต้นพืชได้นะครับมี การตรึงนี่มีหลักๆอยู่หลายอย่างนะครับ ผมเคยพูดไปในเรื่องของอ่า ฝนตกทำไมต้นไม้งามเนาะ ตรึงแรกก็คือฟ้าร้องฟ้าผ่า แป๊บๆ <laughs> เวลาที่ฟ้าผ่านะครับมันจะเกิดเป็นประจุไฟฟ้าฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือว่าเป็นแสงแป๊บๆตอนฝนตกนะครับ เขาจะตรึง ไนโตรเจนในอากาศนะครับ ให้มาอยู่ในเม็ดฝนนะครับมาอยู่ในน้ำของเม็ดฝนแล้วก็หล่นลงมาที่พื้นดินครับ เป็นธาตุอาหารให้กับ ต้นไม้ต่อไปครับสองก็คือมีจุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ตรึง ไนโตรเจนในดินในน้ำและในอากาศออกมาเป็นไนโตรเจนในรูปของไนเตรต หรือแอมโมเนียมหรือฟอสฟอรัส ที่เป็นประโยชน์ กับพืชได้โดยตรงนะครับก็คือกลุ่มนี้ครับ กลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่า น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะมีจุลินทรีย์เนี่ยที่ สามารถมีความสามารถในการตรึงธาตุอาหารนะครับไนโตรเจน ในอากาศให้มาเป็น อยู่ในรูปของไนเตรตนะครับ ไส้เดือนก็มีความสามารถนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวของเขาเองที่มีความสามารถนั้นนะครับ แต่เป็นระบบทางเดิน อาหารของไส้เดือนนะครับคือกินดินเข้าไปนะครับกินดินกินน้ำเข้าไปนะครับระบบ การย่อยสลายลำไส้ของเขาครับข้างในจะมีหนึ่งก็คือกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตรึงไนโตรเจนเหล่านั้นกรดอะมิโนน้ำตาลและวิตามินต่างๆนะครับ ในดิน ออกมาให้อยู่ในรูปของไนเตรตครับ ไนเตรตนี่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเป็นปุ๋ยที่ พร้อมที่สุดนะครับพร้อมที่พืช จะสามารถนำไปใช้ได้ประโยชน์ทันทีครับกินได้ทันทีส่วนแอมโมเนียมนี้ต้องรอการย่อยสลายของจุลินทรีย์อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ โอเค จบนะครับในระบบ ลำไส้ของไส้เดือนนะครับมีจุลินทรีย์กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสังเคราะห์แสงนะครับทำหน้าที่ในการตรึงไนโตรเจนกรดอะมิโนน้ำตาลและวิตามินต่างๆ แล้วก็ขับออกมาเป็นในรูปของขี้ดินนะครับขี้ อยู่ในรูปให้เป็นอยู่ในรูปของไนเตรตแอมโมเนียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับไปกันที่กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มจุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักนะครับ ทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสารต้านทาน ถ้าเปรียบก็จะคล้ายกับเม็ดเลือดขาวนะครับในมนุษย์ กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่เป็นที่ใช้ในการหมักไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักน้ำหมักสิ่งต่างๆนะครับจุลินทรีย์กลุ่มหมักกลุ่มนี้นะครับ จะสามารถ สร้าง เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะครับ สารต้านสารต้านทานโรคนะครับ ให้กับพืชได้นะครับคล้ายๆกับเม็ดเลือดขาวในมนุษย์นะครับ เม็ดเลือดขาวจะคอยจับโรคและก็สิ่งต่างๆที่ไม่ดีในร่างกายเรานะครับแล้วก็ทำลายนะครับเหมือนกัน อันนี้ก็จะขับออกมานะครับทางขี้ของ ไส้เดือนเหมือนกันครับ ช่วยในการย่อยสลายนะครับแล้วก็ลด ลดโรคนะครับช่วยให้ ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเป็นโรคน้อยลงและ ป้องกันโรคต่างๆให้กับพืชนะครับ และสัตว์บางชนิดได้สามารถบำบัด มลพิษในน้ำ สามารถบำบัดมลพิษในน้ำเสีย เกิดจากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษต่างๆได้ในข้อนี้นะครับในเรื่องของจุลินทรีย์ในการหมักนี่นะครับ มีที่ต่างประเทศนะครับเขาใช้ไส้เดือน ในการทำลายขยะนะครับ ขยะที่เป็นพลาสติกขยะที่เป็น ขยะที่ย่อยสลายยากครับเป็นถุงพลาสติกเป็นต่างๆสิ่งต่างๆที่ย่อยสลายยากซึ่งแต่ก่อนนี่ขบวนการ การทำเหล่านั้นจะยุ่งยากมากนะครับ ต้องเอาไปฝังดินหรือว่า ต้องรอเป็นร้อยๆปีเขาถึงจะย่อยสลายเผาก็เกิดมลพิษอย่างแรงนะครับพวก พลาสติกถ้าไปเผาเนาะจะเกิดมลพิษอย่างแรง มีการใช้ไส้เดือนครับเลี้ยงไส้เดือนในบ่อกำจัดขยะ พิษต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ได้รวมถึงแค่พลาสติกนะครับ สารพิษต่างๆด้วยครับ สารขยะปนเปื้อนสารเคมีสารพิษครับ ในบ่อเหล่านั้นนะครับเขาจะเลี้ยงไส้เดือนครับไส้เดือนสามารถกินสารพิษเข้าไปแล้วก็ขับออกมาเป็น เป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้รอ รอการใช้พื้นที่ ตรงนั้นในอนาคตต่อไปนะครับ กลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มจุลินทรีย์พวกตรึงไนโตรเจนนะครับ เป็นพวกแบคทีเรียทำหน้าที่ตรึงก๊าซ ออกซิเจนไนโตรเจนจากอากาศนะครับเพื่อให้ไส้เดือนดินดำรงชีวิตในดินพร้อมกับจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในลำไส้และย่อย อินทรีย์วัตถุได้นะครับ เป็นกลุ่ม ตรึงนะครับตรึงไนโตรเจน จะคล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อหนึ่งนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นพวกตรึงไนโตรเจนนะครับเป็นประกอบด้วยพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับทำหน้าที่ตรึง ออกซิเจนไนโตรเจนในอากาศโดยตรงนะครับ เราๆเลยนะผมว่าผมว่าจะหาไนโตรเจนได้จากที่ไหน <laughs> กับถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีในสวนทุเรียนของผมเนาะ ส่วนผมนี่ก็ทุเรียนไอ้ ไส้เดือนเยอะมากนะ เยอะจริงๆเยอะแบบ การที่ไส้เดือนเยอะยังบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยนะครับถ้าเขาเลือกได้เขาจะอยู่อยู่ในสภาพดินที่มีฮิวมัสฮิวมิกเยอะนะครับดินที่เป็น ดินที่มีธาตุอาหารนะครับ และสี่นะครับกลุ่มจุลินทรีย์เพื่อ พวกสร้างกรดแลคติกนะครับ เมื่อไส้เดือนขับถ่ายมูลจะมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อรา และแบคทีเรียที่เป็นโทษ ส่วนใหญ่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศหายใจทำหน้าที่เปลี่ยนสภาพดินที่แข็ง ดินเสียก่อให้เกิด เป็นดินที่ต้านทานโรค ร่วนซุยเอื้อต่อการดำรงชีวิตของไส้เดือนดิน ส่งผล ต่อสภาพแวดล้อมขจัดสารพิษของเสียต่างๆในดินและน้ำได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้จุลินทรีย์ที่ปนออกมากับมูลของไส้เดือนดิน ยังสามารถสร้างเอนไซม์ ฟอสตาฟอสฟาเฟฟาเตตอะไรเนาะอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีส่วน เพิ่มปริมาณฟอสฟอรัสในดินให้สูงขึ้น และสามารถกระตุ้นดินและน้ำให้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายออกซิเจนได้มากขึ้น เอาง่ายๆนะครับ ผมจะ ผมจะสรุปให้ฟัง ผมจะสรุปให้ฟัง ไอ้ฟอสฟอรัสตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับฟอสฟอรัสที่เป็นมาจากเหมืองโพแทสนะครับ เป็นฟอสฟอรัสที่มีประโยชน์ครับ ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสที่เกิดจาก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก แล้วก็ไส้เดือนดินเหล่านี้นะครับ เป็นฟอสฟอรัสที่มีประโยชน์ ต่อพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถนำไปใช้ได้หมด ไม่ได้ไม่มีตกค้างนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ทั้งจุลินทรีย์ทั้งสี่กลุ่มเนี่ยจะช่วยตรึงนะครับไนโตรเจน ออกซิเจน กรดอะมิโน น้ำตาล วิตามินนะครับ ที่อยู่ในดิน หรือว่าในน้ำ หรือว่าในอากาศนะครับ ออกมาเป็น ปุ๋ยในรูปของไนเตรตนะครับ ให้กับต้นทุเรียนของเราได้ครับ กลุ่มที่สองนะครับ จากจุลินทรีย์สี่กลุ่มนี้นะครับ ผมมาแบ่งใหม่เป็นการทำหน้าที่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือตรึงธาตุอาหาร กลุ่มที่สองนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ช่วยช่วยนะครับ สร้าง สารต้านทานโรคนะครับ และกำจัดโรค ที่บริเวณดินเหล่านั้นด้วยนะครับ ก็คือเขาสามารถป้องกันโรคทุเรียนได้ครับ เชื้อราร้ายๆเขาก็ เขาป้องกันได้ครับ เขามีสารพิษสำหรับ สำหรับ เชื้อเชื้อร้ายๆนะครับ ที่จะกินต้นไม้ ที่จะ เข้าสู่ระบบรากของทุเรียนนะครับ ผมว่ามีแต่ข้อดีนะ สำหรับ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนดิน อันนี้มันเป็นเว็บของ รักบ้านเกิดนะครับ เขามีผลิตภัณฑ์เยอะ ผมขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลผมเอามาจากเว็บรักบ้านเกิดนะครับ แต่บางอย่างนะครับ อาจจะเวอร์ไป <laughs> เวอร์ไปเพราะว่าเขาขายด้วยนะ เขาขายไอ้มูลไส้เดือนเนาะ เขาบอกว่า ไอ้จุลินทรีย์ที่เกิดจากไส้เดือนนั้นนะครับ จุลินทรีย์ สามารถส่งผลต่อต้นไม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตามธรรมชาติ เพราะว่ามีจุลิน จุลินทรีย์มากกว่าถึงร้อยเท่านะครับ และกลุ่มจุลินทรีย์ดีเนี่ย มากกว่า อี เอ็ม ถึงสิบเท่า ผมว่าบางทีก็ต้อง <laughs> ต้องเวทนะครับ อี เอ็ม ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ อี เอ็ม ก็ใช้ได้ดีนะครับ เป็น จุลินทรีย์กลุ่มหมักนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ผมติดอะไรไม่รู้ เมาส์ผมติดอะไรอยู่ไม่รู้ ติดคำสั่งของไอ้หน้าเว็บ โอเคครับ เราพูดถึงข้อดีแล้วก็ประโยชน์ที่ไส้เดือนทำได้แล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะครับ มี มี มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ ที่เราจะหาไนโตรเจนฟรีๆจากในอากาศได้โดยไส้เดือนนะครับ สำหรับท่านดินที่ยังไม่ดีนะครับ ไม่เหมาะกับสภาพที่ไส้เดือนจะไปอยู่อาศัยได้นะครับ มีวิธีง่ายๆครับ ก็นี่แหละครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ก็คือมูลไส้เดือนนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเอาไปใส่ดินก่อน ปรับสภาพก่อนนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็เหมาะสำหรับการอยู่การอาศัยของไส้เดือนต่อไปนะครับ จริง อันนี้ อันนี้จริงมากเลยนะครับ สภาพ ดินที่มีไส้เดือนอยู่นี่เดือน ดินเขาจะร่วนมากครับ จะร่วนจะซุยมาก เหมาะสำหรับรากพืชที่เดินได้ดีเลยครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยหมักไส้เดือนด้วยต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะพูดถึงเรื่อง อ่า มันมีฟอสฟอรัสด้วยนะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม รวมทั้งแคลเซียม แมกนีเซียมด้วยนะครับ แต่เราพูดถึงประโยชน์ตรงนี้แล้วกันเนาะ การทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ตรึงธาตุอาหารได้ แล้วก็เป็นสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับต้นทุเรียนเราได้ ผมว่าไส้เดือนเป็น เป็นอะไรที่มีประโยชน์ แล้วก็ฟรีนะครับ ฟรี ไส้เดือนเยอะมากที่นี่ ไส้เดือนเยอะมาก เยอะจริง ฝนตกนี่ อื้อหือ เขาอยู่ไม่ได้แล้วมั้งครับ พอฝนตกแล้วน้ำมัน ในดินน้ำมันเยอะ น้ำมันเต็มรูครับ คงหายใจไม่ได้ เขาก็จะขึ้นมา เต็มเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ